เป็นคนที่แบบไขมันเลวอะสูงไขมันดีน้อย
ครับ อะฮะ
ซึ่งหมอก็ suggest ว่าแบบงั้น you ควรจะต้องออกกำลังกายนะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะมันคงต้องออกละ
อืม
ก็พยายามเข้าฟิตเนส แล้วก็พยายาม cardio แต่ผมอ่ะเป็นคนที่แบบมีจุดอ่อนตรงที่แบบชอบ on on off off ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนอ้วนฉุก เรารู้สึกว่าก็หุ่นแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่
อา
จนมันมีคนทักอะครับว่าแบบผอมเกินไปหรือเปล่าเหมือนเป็นโรคพอยิ่งเราทำธุรกิจด้วยเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราจะออกกำลังกาย
อืม ครับ
มันเคยมีจุดหนึ่งครับที่รับสภาพตัวเองไม่ได้
ครับ
ตอนที่ย้ายมากรุงเทพใหม่ๆเรารู้สึกว่าเรา enjoy eating กับอาหารกรุงเทพมากๆ ก็ไม่ออกกำลังกายด้วยเพราะว่าทำร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันจะเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายวะแล้วอยู่ๆอ่ะมีรูปถ่ายรูปหนึ่งที่แฟนถ่ายให้
ครับ
มาดูรูปตอนนั้น
อะฮะ
<laughs> แล้วแบบรับตัวเองไม่ได้
อาโอ้โฮอะฮะ
แล้วหน้ามันบวมมันฉุมันโทรมมันทุเรศมากอะเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบรับไม่ได้อะไม่รู้ตัวเลย
อะฮะ
เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนผอมมาตลอด
อะฮะ
มันก็มีจุดที่นั่นแหละ ทุกครั้งที่เราเห็นสภาพตัวเองส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะอะไร
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็สั่งตัวเอง
ครับ
คิดว่าเป็นระบบในการสั่งตัวเองแล้วกัน
อืม
ผมอ่ะก็ฟังพอดแคสต์ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้กลับมาประสบความสำเร็จได้อ่ะคือคำว่าวินัย
ครับ อืม
วินัยคือสิ่งที่แบบไม่อยากทำแต่ต้องทำมันมีทุกวันอยู่แล้วที่แบบไม่อยากตื่นอ่ะขอนอนต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกตัวเองว่าท็อปนึกถึงคำว่าวินัยไว้
ครับอืม อะฮะ ครับ
แล้วก็
อืม
ลุกไปทำ
อืม
ฝืนแทบตาย
<chuckles> อะฮะ
กินเหล้ามาแบบแฮงก์ก็
อะฮะ
ลุกไปทำ30 นาทีก็ยังดีแกอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้โฮดีนะดีนะ
ก็ลุกไปทำลุกไปทำเลย
ครับ
เพราะว่าใช้คำนี้เป็นคำสั่งของตัวเอง
อะฮะ ครับ